นายใช่ไหม แม่โชคผ่านมาเห็นไหม ตอนแรกผัวเขาจะติดยี่สิบ เป็นได้ยี่สิบหกปี คนดังนะ ทีนี้ ข่าวมันส่งมาใช่ไหมแม่โชคก็ดูเมื่อกี้นี่ ว่า จะต้องเปลี่ยนทนายเพราะนะ เพราะมีเงินก็ได้ทั้งนั้นนะทนายเขาก็ชอบหมดแล้วค่ะ ทนายคุณจะ ถ้าถ้าสมมติว่าคุณน่ะ สมมติว่าคุณจะแพ้อยู่แล้วเขาก็ต้องว่าคุณจะต้องชนะเพราะอะไร เพราะ เขาก็อยากได้เงินน่ะทนายนี่ไม่ได้เสียเงินนะแต่คนรวยเขาไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่แม่โชคจะพูดถึงในกรณีที่แบบว่า เกี่ยวกับเรื่องทนายแม่โชคก็แต่ก่อนน่ะ จะพูดถึงความหลังนี่เป็นเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นตัวอย่าง ให้กับคน ที่พ่อแม่ตายไปแล้วที่ดินน่ะเป็นของพ่อแม่คุณ เป็นชื่อของคนใดคนหนึ่ง อย่าทิ้งไว้ อย่าทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าแม่อย่างแม่ของแม่โชคก็ตายใช่ไหมพ่อแม่โชคก็เซไปเซมาเขาก็ไม่ได้สนใจพี่น้องก็ไปอยู่ทนนุ่งพื้นที่ตรงนี้ที่เราก็ยังเด็ก ทีนี้ น้องของแม่ ก็มาทำไปพูดไปพูดทำเรื่องนี่แหละก็ต้องมีพยงพยานใช่ไหมร่วมไม้ร่วมมือก็มีคนร่วมมือกับเขา ไปบอกเขาว่า ลูกของแม่แม่โชคอะ ตายหมดแล้วทั้งที่ลูกของแม่นะมีเจ็ดคนแล้วทำไมแม่โชคถึงมั่นใจว่าที่ดินนั้นเป็นของเราเพราะว่า ก่อนที่เราจะเดินทางไปฮ่องกง เราเห็นที่ เราเห็นตั้งแต่เล็กเลย ตั้งแต่เราอ่านหนังสือได้ว่าชื่อในใบ ใบใบที่ดินของแม่เราอ่ะ มันเป็นชื่อนางวัน ใช่ไหม แล้วก็นามสกุลเขานั่นแหละเพราะว่าพ่อแม่ของพ่อแม่นะ เขาแบ่งให้ลูกทุกคน ทีนี้พอแบ่งแล้ว ทุกคนได้มูลได้มังไปทุกคน ได้มากได้น้อยได้แล้วแล้วแต่ความลำเอียงแต่แม่ได้แค่ที่อยู่ ที่ปลูกบ้าน ทีนี้แม่ดันตายแม่ไม่โชคตายไป ทีนี้ น้องของแม่ แต่ก่อนเขาก็มีที่อยู่หน้าบ้านแม่แต่เขาขายไปแต่เขาก็มาอาศัยอยู่ข้างหลังที่ดินมันก็ต่อกัน แต่พูดถึงว่าทุกอย่างไม่ได้โกรธใครนะแต่ว่าเรื่องนี้มันผ่านอยากจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าถ้าใครมีที่ดินแบบคล้ายๆพ่อแม่ตายรีบไปเปลี่ยนจะแบ่งให้พี่น้องเท่าๆกันก็แล้วแต่คุณรีบไปเปลี่ยนเป็นชื่อ ถ้าเราทิ้งไว้มีคนอื่นไปทำของเราได้นะถ้าเขาร่วมมือกับคนเราไม่รู้ว่าเขาร่วมมือแบบไหนเพราะบางทีเงินเพราะตอนนั้นเราจนแต่โชคดีแม่โชคอยู่ฮ่องกงก็ได้จ้างทนาย แล้วก็เพราะว่าความจริงก็คือความจริงความจริงพูดกี่ครั้ง มันจะไม่คลาดเคลื่อนเท่าไหร่คำพูดจะเหมือนกันแต่ไม่คลาดเคลื่อนมากอาจจะคลาดเคลื่อนคำคำพูดที่พูดออกไปแบบว่า นิดนึงคล้ายๆแต่ความหมายคล้ายๆกันนะคะ ไม่ใช่ไหมแต่ความจริงเนี่ย แต่ในกรณีคนที่บางคนที่เขาเขาคิดว่าเขาถูก เขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำแต่เขาคิดว่าคำพูดทุกคำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พูดความจริงไม่ต้องพูด เหมือนกันทุกครั้งก็ได้ไม่จริงพูดความจริงต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง แต่มันจะแตกต่างกันแต่ว่าความหมายก็จะใกล้เคียงกับ คำนั้นเพราะว่าบางทีมันก็จะพูดไม่ตรงเป๊ะๆไง แต่ไม่ช่วยกันพูดให้ถึงว่า ก็ไปเปลี่ยนแต่แต่กว่าจะได้ก็วุ่นวายพอสมควรนะกว่าจะได้คืนมา แต่ตอนนี้นะเขาก็จากลงไปเราไม่ได้พูดถึงเราไม่ได้โกรธไม่อะไรแต่ว่าใครสิ่งใครทำอะไรก็ไม่ได้อย่างนั้นแหละแต่หมายถึงว่า ในช่วงมาพูดเตือนแบบว่าสำหรับคนที่ มีที่ดินที่พ่อแม่ตายไปแล้วเราไม่เปลี่ยนชื่ออะ เรามีโอกาสสูญเสียถ้าเกิดเราไม่มีเงิน ไม่มีอะไรไปสู้เขา เราไม่เก่งพอที่จะไปสู้เขา เราก็เสียที่ดินไปฟรีเขาก็ได้ไปฟรี ใช่ไหมล่ะ มัน นี่ก็เป็นเรื่องจริงกับชีวิตแม่โชคเราเป็นขี้ข้าเราเป็นคนใช้อยู่ฮ่องกงแทนที่เงินบางนิดหน่อยที่เรามีเราจะได้เก็บใช่ไหมแต่เราก็ต้องเอามาสูญเสียกับสิ่งที่เรา มันเป็นเงิน เราต้องเป็นทำเรื่องคืนมา ในขณะที่เป็นมูลของแม่เราเป็นชื่อของแม่เราแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพราะทุกคนนะมีมีมูลทุกคนแล้วนะ ใช่ไหมล่ะแต่ก็ถูกแย่งไปอย่างเงี้ยนะ ถ้าบางบางคนหลายคนก็อาจจะถูกแย่งไปเราก็ไม่ได้คืนมาก็มีนะ อืมแต่แม่ในกรณีไม่โชคเราก็ยังทำทันได้ เพราะเรา เราเป็นของเราจริงๆถ้าไป ถ้าเขาสู้กับเราต่อไปเนาะ เขาก็มีสิทธิ์แพ้ไง เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาก็ต้องสืบละถ้าสืบมาละ เขาก็ต้องเห็นใบเก่ามาละว่าชื่อใครใช่ไหมล่ะ ผลท้ายเขาก็คืนให้ ก็จะคืนให้ก็ ผิดใจกันอยู่พักหนึ่งทีเดียวละ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาแล้วแต่แม่ช่วงมาเล่าเป็นประสบการณ์ ว่าความจริง จะต้องพูดกันเหมือนกันทุกครั้ง เหมือนกับเรื่องจริง ไปสู้กันยังไงความจริงก็ ก็คือความจริงนั่นแหละค่ะอาจจะมาพูดสวัสดีค่ะ คิดได้เขาพูดเรื่องทนายก็เลยมาพูด ยาวไปเลยทีนี้ บ๊ายบายนะ